Morning ค่ะ วันนี้วันจันทร์วันจันทร์ต้องสดใสไปเลยไปออกกำลังกายสู้ๆนะคะ สู้ๆกับวิวีนะ ไปออกกำลังกายกันก่อน รีบๆทานเยอะต้องรีดออกหนูอยากเดินอุ้มหนูอยากเดินอุ้ม หนูอยากเดินอุ้มหนูอยากเดินอุ้มใคร ใคร อยากได้ส่วนไหนบอกมาเลยค่ะอยากได้ส่วนไหนบอกมาเลย หนูอยากเดินอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม เขาไม่อุ้มหรอกหนูเขาไม่อุ้มเขาไม่อุ้มเพราะว่าขี้เหร่ หนูอยากเดินอุ้มหนูอยากเดินอุ้ม โยกไป โยกไปใครอยากสุขภาพดียกขึ้นอันนี้ท่า warm นะคะ warm up ก่อนยกค่ะยก ยกขาทดสอบกระดูกดังก๊อบแก๊บไหม ยกขึ้น บางคนยกได้แค่นี้นะคะ ก่อน ยกอ่ะ ก็เต ยกได้แค่นี้อ่ะขยับไปใครค่อยๆขยับไป หนูอยากเดินอุ้มหนูอยากเดินอุ้มหนูอยากเดินอุ้มเขย่าเอวจะได้ดีๆ ไปสลัดออกไปสลัดซ้าย สลัดออกไปได้เห็นไหมได้ยินเสียงกระดูกดังก๊อบแก๊บไหมสลัดออกไป สลัดซ้ายสลัดขวา เราออก ทดสอบกำลังกายอยู่กับบ้านนะคะเรา จะได้รู้ว่า ความสุขของเราทำอยู่กับบ้านไม่ต้องไปเสียเงินฟิตเนสค่ะ นี่ทดสอบ ยืนด้านข้างตรงไหนป่องมั่ง ยืนด้านข้างทดสอบ ด้านหน้าทดสอบ ยกน้ำหนักยกน้ำหนักเออ ซิท ซิทอัพ ทำให้ได้ยี่สิบครั้งนะคะ เห็นไหมกระดูกจะ เราแก่ตัวมาแล้วกระดูกมันก็ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ หนูอยากเดินอุ้มหนูอยากเดินอุ้ม หนูอยากเดินอุ้มหนูอยากเดินอุ้ม เขาไม่อุ้มเขาไม่อุ้ม เพลงนี้ขำขำใครรู้ว่าเพลงนี้ เขาแซะใคร ลูกชายวิวิเป็นหมอจริงไม่ใช่หมอปลอมหมอปลอมเหรอ หนูอยากเดินอุ้มหนูอยากเดินอุ้ม เขาไม่อุ้มเราเปิดเพลงใหม่ก่อนไม่รู้อันนี้เขาเต้นอะไรกัน วิ่งวิ่ง โยกไป ไอ้ละหนูอยากเดินอุ้ม โดนอุ้ม อยากโดนอุ้ม หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม โยกไปค่ะโยกไปโยกไป ไปเลยไปเลยแกว่งไปแกว่งไป หนูอยากโดนอุ้มหนูอยาก อยากได้เอวก็บิดเข้าไปเอวเอวอันนี้เอวคอร์ด บิดไปถ้าเอวคอร์ด เขาไม่อุ้มเขาไม่อุ้ม ยกอันนี้ยกก้น หนึ่งสองยี่สิบครั้งซ้ายขวาซ้ายค่ะ เอาท้องเอาไว้อันนี้ได้ท้องแล้วก็ได้ก้น ใครอยากก้นงอนทำท่านี้ซ้ายขวาซ้าย ยี่สิบครั้งจนเหงื่อเรา เหงื่อถ้าไม่ออกกำลังกายรู้สึกมันอึดอัด อึดอัดต้องยกออกอึด ยี่สิบครั้งค่ะซ้ายขวาซ้าย อันนี้ท่ายกก้นนะคะ แล้วก็เช็คดู ใครอยากก้นงอนก็เช็คดูว่าก้นงอนจะได้ใส่กางเกงสวยๆนะคะ หนูอยากเดินอุ้มหนูอยากเดินอุ้ม เขาไม่อุ้มเขาไม่อุ้ม ดูเหงื่อกำลังออกแล้ว แขนไปแขน มีคนบอกว่าอยากแขนสวยไปแขนวิวิ ต้องยกแขนบ่อยๆ ส่งหัวใจ ไปให้เพื่อน ยกแขนนะคะอย่าให้มีเหนียงแขนแขนจะได้เรียวเรียว แขนจะได้เรียวเรียวยกไปเลย เห็นไหมผ้าม่านเอาออกหมดเกลี้ยงหมดแล้ว วันที่สิบเอ็ดนี้เขาจะมาถ่ายรูปบ้าน ขายบ้านไปอยู่ กับโกโฮมแล้ว กับไทยแล้ว อันนี้คือท่าแขนเรียว อันนี้ก็คือท่าขาเรียว มีความสุขออกกำลังกายอยู่กับบ้านค่ะ ซ้ายขวา ซ้าย ยกขึ้นค่ะเลือด บางคนยืนนานเลือดจะได้ไหล ยกขาบ่อยๆเลือดจะได้ไหลมาเลี้ยงสมองนะจ๊ะ เพื่อนๆเอาไปทำดู สู้ๆหนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม เขาไม่อุ้มเขาไม่อุ้ม หนูอยากโดนอุ้มสู้ๆนะคะเพื่อนไปไปทำดู เช้าๆออกกำลังกายเหงื่อออกแล้วก็ต้องไป ดื่มน้ำตื่นขึ้นมาดื่มน้ำนะคะ ดื่มน้ำแล้วก็ ดื่มนมหนึ่งแก้วนะคะเพื่อสุขภาพที่ดี ไปทำดูนะคะ ใครอยากแขนขาเรียวหนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม เขาไม่อุ้มเขาไม่อุ้มเพราะว่าขี้เหร่ love love ทุกคนนะคะสุขภาพดีไปกับ Vivi เลย